สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ทัดโนหนึ่งอีกแล้ว อี พี นี้คือ อี พี ที่สองนะครับ คือ อี พี ที่สองนี่ผมผมถ่ายไปแล้วตอนแรกอะ แต่ผมอัดแล้ว ผมอัดแล้ว ผมสาบานเลยว่าผมอัดแล้ว แต่ว่า ผมผมกดใช่ไหม แล้วผมผมใช้แอป แอปอะไรผมไม่บอกนะ แต่ว่าผมผมกดไปแล้ว แต่มันไม่ขึ้นให้ ผมก็ลืมอ่ะทีนี้ ทีนี้ผมก็เลย เอ่อ ประมาณแบบแบบว่ากดเริ่มแล้วใช่ไหม ผมก็เริ่มไปเลยตามภาษาผมนี่แหละ แล้วผมไปเคลียร์เคลียร์เอ่อ แมตช์นี้เว้ย แมตช์นี้ โหมด challenge เนี่ยครับ เนี่ยครับ challenge สุดสัปดาห์เนี่ยครับ เสร็จไปแล้ว ซึ่ง ผมได้ตัวอะไรรู้ไหมครับ เนี่ยครับ ผมได้โกครับ โกเก้าสิบ มันชื่อโอบักมั้งครับ โอบัก
Wow.
เนี่ยครับเงินผมก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นสองล้านแปดครับ นี่ครับ ผมได้คนนี้มาด้วย กองหน้านะครับ นี่ความเร็วเก้าสิบ ผมว่าผมจะ หาซื้อ ตอนแรกขั้นแรกเลย หาซื้อ อาร์ บี ครับ อาร์ บี ตำแหน่ง อาร์ บี ผมว่าผมน่าจะซื้อ โอ อาร์ ประมาณแปดสิบเก้าได้แล้ว เพราะว่า โอ อาร์ แปดสิบเก้าเนี่ยจะมี เพชรในตมเยอะเลยครับ
Wow.
โอ้ความเร็วแปดสิบแปดครับ เยอะมากเลยครับ คนที่ผมจะซื้อจริงๆก็ คนนี้ ไม่ก็ น่าจะคนนี้แหละครับ ไม่มีคนแล้วสองล้านสามครับให้ตายเถอะ ไม่ว่าผมว่าเออเอาไปซื้อตัวอื่นดีกว่าผมคิดว่านะ เนี่ย ไม่เอาเออผมคิดว่าเปลี่ยนไปเรื่อยนะ นี่ครับโอ้เก้าสิบห้าผมขอเวลาเลือกตัวก่อนนะครับแป๊บนึง โอเคครับ คนที่ผมได้นะครับ ก็คือคนนี้ครับ นี่กำลังพอดีเลยครับ มีคนขายด้วย เม็ดฟ้าครับผมซื้อไปเลยสี่แสน สี่แสนเก้าสิบเก้าหมื่นสี่นะครับ เพราะว่าทีมผมขาด อาร์ บี ไง และต่อไปนะครับ กองหน้าครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ ผมอยากได้ คือผมอยากเปลี่ยนแล้วไง กองหน้าแบบเดิมๆมันเชยไปครับ ต้องเปลี่ยน หรือผมเอาฟอนเดอร์เฟอร์นันโดตอเรสดีครับ ก็เร็วนะครับ เร็วใช้ได้เลย ผมเห็นคนใช้ล่างสิบห้าบาทนะครับ โคตรพิ้วเลย คือผมก็ศึกษาข้อมูลมาอย่างเต็มเปี่ยมเลย คลิปนี้ หรือผมเอาอีซัก โอ้แต่
Wow.
ผมคิดว่า ผมจะเอาสายที่เปิดหมุนได้ อีซักก็ครบเครื่องครับ ดูครับ มีทั้งความเร็ว มีทั้งการยิง มีทั้งการส่งบอล
Wow.
สภาพร่างกายคือดีเลยครับ ส่วนสูงคือได้ครับ อ่า งั้นก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง นี่ครับ ผลผลิตวันนี้ครับ
Wow.
อี พี สองของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการจัดทีม โอเคครับ มาแล้ว นี่ครับ คุณภาพทีมของเราบอกเลย โหดจัด โหดจัดตอนนี้ ผมคิดว่าผมมี คือถ้า ถ้าผมมีอีซักนี่ คือแบบ ใครก็ไม่กล้าสู้อ่ะ บอกเลย อีซักผมโคตรตึง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดึงลงทีมเลย นี่อีซัก สร้างอัตโนมัติเลย นี่ครับ โอ้โห ตึงจริง เฮ้ยแล้ว ฮะ ซี เอ็ม เนี่ยเล่นไม่ได้มั้ง เนี่ยครับ เดี๋ยวผม ลงไปเล่นก่อนสักแมตช์หนึ่ง เอ้ย ผมลืม train ใช่ ผมลืม train ไปเลย เนี่ยครับ train โอ โอ วี อาร์ เป็นแปดสิบสี่แล้วครับ ฮะ
Wow.
ออนไง แสดงว่า โอ วี อาร์ เขาน้อยกว่านะครับ เปลี่ยนกองหน้าเลย นี่ก็ฝึกไปเลยครับ นี่ โอ้ความเร็วก็ได้เลยครับ เก้าสิบสองครับ คิดดูเอา โอ้โห โคตรเร็ว บอกเลยเร็ว ทีนี้ก็ train แล้วครับ train นี่ มีแต่คนเยอะหน่อย เอาสักประมาณ สิบแล้วกันนะ เพราะแบบอะไรเราเยอะไง อะไร train โอ้โห เยอะเลย อะไร train ผมอะ สิบเลยครับ สิบเลย โคตรตึงครับ โอ้โห ความเร็วร้อย เฮ้ย เร็วกว่าวินิซิอุสนะเนี่ย เฮ้ย ร้อยเจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ วินิซิอุสผมร้อยหนึ่ง
Wow.
ตัวนี้ร้อยเจ็ด เฮ้ย โคตรเร็ว ผมจะอัพตั้งรับไปนะครับ ตั้งรับ โอเค นี่การตั้งรับแปดสิบเจ็ด โอ้โห โคตรเร็ว เร็วจริงครับบอกเลย เร็วมาก อะไรในตลาดเรามีขายออกเหรอ เอาจริงนะ เฮ้ย ขายออกครับทุกคน ยังเหลือคนที่เราจะอัพอีก เฮ้ย คนที่เราจะขายดิ นี่เล่นเลยเล่นเลย แรงไปเลยตาหนึ่ง
Wow.
โชว์ให้คนทางบ้านรู้ไปเป็นไง รู้ว่าอีซักผมโน้โน้หนึ่งอยู่แล้ว ไปเลยครับไอ้โคตรขี้โม้ไอ้เหี้ย นี่ครับอัตราการบุกของผมแปดสิบหกผมก็เยอะอยู่นะครับ เพราะเขาจะเน้นแบบกองกลางไงแปดสิบเอ็ด โอ้ มาเลยมาเลย ลงสนามแล้ว มาดิครับ ใครกลัว อุ้ย เฮ้ยกองหน้าเขาตึงว่ะ อุ้ยกองกองกลางเขามีจูดด้วยครับ
Wow.
ส่งไปวินิซิอุส เป็นการส่งบอลแบบใหม่ครับ มามา ส่งไป ดูนะครับ โอ้โหชนคานครับ คานดังสนั่น โอ้โหแต่ก็ยังได้ครับ แต่ก็ยังได้เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ก็เป็นอย่างนี้ตลอด <laughs> เฮ้ยเกินไปหรือเปล่านี่ดูครับแย่งบอลมาได้ยิง เรียบร้อย บอกแล้วผมผมแค่มีอีซักอะจบเรื่องแต่อีซักชอบยิงแรงไงแบบเราต้องกดให้มันต่ำๆหน่อยเดี๋ยวผมโชว์เลย นี่ไม่ดีครึ่งสนามเข้าอะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับอูเกือบได้อ้าวเดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลดีๆหน่อยสิอุ้ยเกือบได้ครับถ้าได้นี่บันเทิงเลยนะ อ่าดูนะไม่มีคนบังครับ อุ้ยเกือบครับเกือบเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เอาใหม่เลยแล้วกัน เนี่ยครับยืนบัง เดี๋ยวกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับ นะครับ สมมติว่าผมเลี้ยงบอลออกมานี่ครับ แล้วผมก็ยิงเลย และโอ้โหยิงนิดเดียวครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพยายามแล้วกันครับพยายาม ตึงอยู่แล้ว อุ้ยไม่ผ่านครับไม่ผ่าน วินักเตะผมชอบขึ้นหน้าจังเลย กลับไปเริ่มต้นใหม่ครับคู่แข่งงงทำเพื่ออะไรวะ เพื่อคอนเทนต์ไง ติดครับติดโอ้โหติดอีกแล้ว จิตใจทำด้วยอะไรวะ ยิงประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณหญ้าตรงนี้ ติดอีกแล้ว ตลอดโอ้โหอย่างนี้ไม่ ไม่น่ายิงได้แล้วครับ มันคงทำได้ยากแล้วครับ แต่ผมชนะไงหนึ่งศูนย์ไง วิหรือว่าเขาจะสวนมา ไม่น่าสวนหรอกผม
คิดว่าเป็นบอทเพราะเพราะเราอย่างนี้ นี่นี่ไง บอกแล้วอีสานของเราอะโนวันโนตึงอยู่แล้วยิงทีกูรับไม่ได้ นี่ครับยิงเข้าไปเต็มๆบอกเลยโคตรตึงอีสานโคตรแบนครับเพชรในตรงที่ผมชอบที่สุดก็คืออีสานเนี่ยครับน่าชอบสุดแล้วเพชรในตรงไหมแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแบบถ้าเรามีงบนะผมแนะนำอะไรครับเล่นได้ทั้งสองโหมดมั้งครับผมเห็นเขาเล่นกันอยู่ ผมไม่หาข้อมูลเลยไม่เอาแล้วครับโอ้ คือผมต้องแบบอีกมั้งอีสานเนี่ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยไม่ได้ครับ เอาไงเฮ้ยจะได้ไม่ได้เฮ้ยเอาได้เอางงโอ้โหนี่ครับนิดเดียวโหเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเฮ้ยคันนิดเดียวเองเฮ้ย นิดเดียวเลยอะ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยโอ้ว่าไอ้ไอ้อย่านะ สวยครับ
เดี๋ยวผมตั้งใจก่อนแป๊บนึง วิเข้าโอ้โห โอ้ แต่ตอนนั้น
ไม่ใช่ดิแล้วเขาอยู่แบบยิงแรงมากเลย ไม่เป็นไรนี้ โอ้ยร้อยจริงๆแบบนี้เนี่ยปั๊บนี่เต็มเต็มเท้าซ้ายด้วยเต็มเต็มเฮ้ยเอาสวยไปครับ โอ้ล้ำครับโอ้โหเป็นไปหรือเปล่า ล้ำครับโอ้เฮ้ยล้ำยังไงอะ ไปแล้วปั๊บโอ้โหแรงเกินเอาอีกสัก
อุ้ยโอ้เข้านั่นน่ะ โอ้โห แต่อย่างน้อยอีซักเราก็โชว์แบบ โชว์ความอึดโชว์ความ เร็วให้เขาดูนะครับ ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์ตอนที่แบบแรงเรา สูงขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
Wow.
ก็จะมีตัวคนมาเบียด เบียดเราแบบเราก็ไม่ล้มไง เพราะส่วนสูงถึงร้อยเก้าสิบสองอ่ะโคตรอึดอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ